เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ผมกับ คุณไสวแสงสว่างได้ให้การต้อนรับคณะทำงานจาก สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่ธกส.สำนักงานใหญ่กรุงเทพ เรื่องของธนาคารต้นไม้ เจ้าหน้าที่ของสำนักทรัพย์สินส่วนพระองค์มา5ท่าน เราก็บรรยายให้ความรู้แลกเปลี่ยนกันเรื่องของธนาคารต้นไม้ แล้วส่วนหนึ่งผมได้ให้คำแนะนำว่าการปลูกป่าเนี่ย ในพื้นที่ที่จำกัดให้ปลูกแนวคิดที่ผมนำเสนอต่อนโยบายประเด็นสาธารณะว่า ไม้เรียงแถวหรือป่าเรียงแถว มีห้วยปลูกริมห้วยมีถนนปลูกตามแนวถนนแนวคลองแนวคูแนวคันนา ที่เห็นอยู่นี่คือการปลูกแนวสันกลาง แล้วที่เห็นอยู่ไกลๆซ้ายมือของผมนั่นในป่านั้นก็คือการปลูกไม้เรียงแถวตามคันนา ปลูกป่าเรียงแถวตามคันนา ปลูกป่าเรียงแถวตามสันกลางที่ผมขุด ที่ผมจะพาท่านดูนี่คือที่ศูนย์ศึกษายางนาแก้หนี้แก้จนปลูกเมื่อ 22 กรกฎาคมขณะนี้ก็ประมาณ 5 ปี ไม้ใหญ่มากไม้ใหญ่แล้วก็มีหลายอย่างถ้ามาดูฮะมีสองแถวด้วยกันนะครับทั้งหมดเนี่ยปลูกไว้อันนี้ปลูกหลังจากนั้นนะครับหลังจากประมาณ2 ปีนะครับที่ท่านเห็นอยู่ที่นี่นะครับ กล้องก็จะตามผมมา อันนี้คือปลูกไกลถนนตามตลอดแนวสันเลยซึ่งผมถมสันกลางแล้วปลูกได้2แถวนี่ปลูกประมาณปี 2551 ปลายก็มันไปปลายปีนะครับประมาณกันยาสิงหากันยา กันยาสิงหา51 52 53 54 55 6นี่ครับนี่ก็ถือว่าโตแล้วใหญ่แล้วนะครับเป็นแถวเป็นแนวเป็นนาป่าก็ได้เพราะมันอยู่กลางนา เป็นป่าเรียงแถวก็ได้ ฉะนั้น ท่านที่ชม สารคดีชุดนี้บอกว่าไม่มีที่ก็ไม่เป็นไรท่านทำอย่างนี้นะครับ เป็นแถวเป็นแนวเรียงกันต่อกันไปเลยนี่คือนาป่าเรียงแถว ป่ายางนาเรียงแถวหรือปลูกไม้เรียงแถวแถวเดียวก็ได้2แถวก็ได้ตามพื้นที่จำกัด ไม่มีที่มากปลูกป่าได้ตามแนวแถวเดียวรอบบ้าน ไม่มีปลูกแถวเดียวรอบสวนแถวเดียวรอบคูแถวเดียวรอบคลองแถวเดียวรอบตามคันนาแถวเดียวรอบห้วยแถวเดียวรอบสระน้ำ เห็นไหมครับ เสนอประเด็นต่อสาธารณะแล้วท่านที่รับรู้แล้วช่วย ให้ความรู้แก่คนต่อไปว่าป่ารูปแบบใหม่ ปลูกป่าเรียงแถวครับ